ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดู ทำสี ให้ลูกค้า VIP เอาสีอะไรนะสีอะไร
ฟ้าหม่น
ฟ้าหม่นใช่ไหมเดี๋ยวดูฟ้าหม่นนะเป็นยังไงนะ ก็ดูกัน ตอนนี้ทำการผมนี่ผมดำนะครับผมดำสนิทเลย เดี๋ยวเราจะทำการ bleaching ก่อนนะครับ bleaching ก่อนครับเพื่อให้ปรับความสว่างของพื้นผมนะครับ เราทำการ bleaching ก่อนครับ เราใช้ตัว ฟิกบอลนะครับ มาทำการ bleaching นะครับเพื่อปรับความสว่าง ให้ได้ระดับ8หรือ9ครับ ปกติเคยฟอกผมไหม นานแล้วยังนานใช่ไหม
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วทั้งหัวเลยใช่ไหม
ทั้งหัว
เมื่อก่อนทำสีอะไร
มันเป็นโทนอะครึ่งหนึ่งชมพูครึ่งหนึ่งม่วง
อ๋อครึ่งหนึ่งม่วงซ้ายขวาเหรอ
หน้าหลัง
ข้างหลัง เราจะใช้ เปอร์ออกไซด์30 volume นะครับ เปอร์ออกไซด์30 volume เราจะใช้ ผงฟอกพริกบอลนะครับเราก็ใช้ เปอร์ออกไซด์30 volume นะครับ1 ต่อ 1นะครับ ในการ bleaching สภาพผม ดำสนิท ครั้งที่แล้วทำกี่ชั่วโมงเสร็จ
ทำ3 วัน
ใช้ silver บวก blue บวก high 30 volume
เสร็จเรียบร้อยครับ นะครับ สีหม่น สีฟ้าหม่น สีฟ้าหม่นเทานะครับเป็นสีฟ้าหม่นเทานะ ครับสีฟ้าหม่นเทา เซตแบบลอน ครับ จากผมดำนะครับ จากฟอกโดยการ bleaching ด้วย ควิกบอลนะครับควิกบอล แล้วก็ลงสี